นิยายเรื่องสั้น ผีเปรตที่วัดร้าง หลังจากที่พระอินทร์สามารถปลดปล่อยวิญญาณกระสือที่อยุธยาได้สำเร็จ ท่านมิได้หยุดพักหรือแสวงหาความสุขเฉกเช่นปุถุชนทั่วไป หากแต่ตั้งจิตแน่วแน่ เดินธุดงค์ต่อไปยังดินแดนอีสานอันกว้างใหญ่ เพื่อแสวงหาความสงบในจิตใจ และเผยแผ่ธรรมะแก่ผู้ตกอยู่ในห้วงทุกข์ เส้นทางที่ท่านเลือกเต็มไปด้วยบททดสอบทั้งทุ่งนาแห้งผากที่แตกระแหงและถนนลูกรังอันร้อนระอุที่พ่นฝุ่นควันสีแดงจัดให้ฟุ้งกระจายไปทั่ว จนในที่สุดท่านก็มาถึงหมู่บ้านเล็กๆชื่อว่าบ้านหนองขาม ตั้งอยู่กลางหุบเขา ลึกในจังหวัดนครราชสีมา หมู่บ้านนี้ถูกปกคลุมด้วยบรรยากาศแปลกประหลาด ต้นไม้สูงชะลูดที่รายล้อมแน่นขนาดราวกับแนวกำแพงแห่งคำสาปบดบังแสงแดดไว้จนทั่วทั้งพื้นที่เหมือนตกอยู่ในเงาของป่าตลอดวัน แสงอาทิตย์ที่ลอดผ่านช่องใบไม้ลงมา เหมือนเส้นด้ายบางๆ ที่ถักทอความลี้ลับไว้ในทุกซอกมุม เมื่อพระอินทร์ก้าวเข้าสู่หมู่บ้านชาวบ้านต่างออกมาต้อนรับด้วยความเคารพบางคนยกมือไหว้ บางคนถือน้ำเย็นมาให้ท่านดื่มทว่าในแววตาทุกคู่ล้วนฉายแววหวาดกลัว ชาวบ้านได้นิมนต์ให้พระอินทร์ไปพักที่ศาลากลางหมู่บ้าน ค่ำคืนแรกที่ท่านพักณศาลาเล็กๆกลางหมู่บ้าน ความเงียบสงัดที่ควรจะเป็นสัญญาณแห่งความสงบกลับถูกแทนที่ด้วย เสียงลมครวญครางผ่านใบไม้ เสียงนั้นบางครั้งแผ่วเบาคล้ายกระซิบบางครั้งแรงจัดจนต้นไม้ไหวเหมือนกำลังสั่นกลัว ยิ่งดึกเสียงแปลกประหลาดก็เริ่มดังขึ้นจากภายนอกศาลา เสียงกรอบแกรบเหมือนบางสิ่งคลานไปบนพื้นไม้เก่า เสียงครืดคราดราวกับกรงเล็บลากผ่านไม้แห้ง พระอินทร์นั่งสมาธิอยู่ ท่ามกลางความมืดแต่แล้วกลับรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบที่พัดผ่านต้นคอตามด้วยกลิ่นอับชื้น เจือกลิ่นเน่าที่ทำให้จิตใจของผู้ไม่ฝึกมั่นอาจสั่นคลอนได้ในทันที รุ่งเช้าวันถัดมา ลุงคำหัวหน้าหมู่บ้าน เดินมาหาพระอินทร์ด้วยสีหน้าซีดเซียวอย่างเห็นได้ชัดใต้ตาคล้ำลึกเหมือนคนไม่ได้นอนมาหลายคืนมือที่กุมกันไว้สั่นน้อย น้อย หลวงพ่อครับลุงคำคุกเข่าลงก้มกราบแล้วเล่า ด้วยน้ำเสียงพร่าราวกับถูกความกลัวกดทับหมู่บ้านเรากำลังเดือดร้อนหนักทุกคืนจะมีผีเปรตออกมาหลอกหลอน มันสูงใหญ่มากครับ สูงกว่าคนธรรมดาหลายเท่า ร่างผอมโซจนเห็นซี่โครงผอม เป็นซี่ซี่ผิวคล้ำไม่ราวกับถูกไฟแผดเผา มันร้องโหยหวนเสียงของมันเหมือนลมพัดผ่านกระดูกฟังแล้วขนลุกจนร่างแข็งทื่อลุงคำเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะกลืนน้ำลายแล้วกล่าวต่อบางคืนมันมาเคาะประตูบ้านทีละหลังเสียงเล็บมันขูดกับฝาไม้จนดังกรีดยาวเย็นยะเยือกเหมือนเสียงแมวร้องคลอดลูกบางคนฝันเห็นมันยืนอยู่ปลายเตียงจ้องหน้าด้วยดวงตาเวิ้งว้างที่ไม่มีตาขาวพอตื่นมาก็ล้มป่วยแบบหาสาเหตุไม่ได้พระอินทร์ฟังด้วยใจมั่นคงแล้วถามด้วยน้ำเสียงสงบผีเปรตนี้อยู่ที่ใดลุงคำชี้ไปยังทิศตะวันตกมือเขาสั่นระริกมันอยู่ที่วัดร้างเก่าแก่ลึกเข้าไปในป่าทึบไม่มีใครกล้าเข้าไปนานแล้วครับบางคนที่เคยแอบลองเข้าไป บอกว่าได้กลิ่นเน่าเหม็นเหมือนซากศพเก่าและเห็นเงาดำขนาดมหึมาขยับไปมาอยู่ระหว่างซากเจดีย์พังๆพระอินทร์ได้ลุกขึ้นและเตรียมตัวจะไปวัดร้างแม้ลุงคำจะพยายามทัดทานด้วยความหวาดกลัวแต่พระอินทร์เพียงยิ้มอย่างสงบแล้วกล่าวว่าหากมีทุกข์ที่ต้องสะสางอาตมาจะไม่นิ่งดูดายธรรมะย่อมคุ้มครองผู้ที่ตั้งใจในธรรมท่านสะพายบาตรและย่ามแล้วออกเดินเท้าสู่ทางที่ทอดยาวเข้าสู่ป่าทึบทุกย่างก้าวที่เดินไปเสียงชีวิตของป่าก็ค่อยๆจางหายราวกับธรรมชาติกำลังกลั้นหายใจต้นไม้สูงใหญ่โน้มกิ่งลงมาปิดทางรากไม้ขดเป็นเส้นเถาวัลย์เหมือนงูขดรอเหยื่อบางกิ่งมีรอยข่วนลึกเป็นแนวยาวเหมือนถูกเล็บของสัตว์ร้ายกรีดไว้เสียงใบไม้แห้งกรอบใต้ฝ่าเท้ากลายเป็นเสียงเดียวที่หลงเหลืออยู่อากาศโดยรอบเย็นยะเยือกแม้จะเป็นยามบ่ายทว่าไอแดดกลับอ่อนจางลงเรื่อยๆแล้วพระอินทร์ก็ได้กลิ่นกลิ่นเน่าคาวแผ่วแผ่วลอยมากับลมกลิ่นของบางสิ่งที่ไม่ควรยังอยู่ในโลกมนุษย์กลิ่นของความตายที่ยังไม่ยอมจากไปเมื่อมาถึงวัดร้างในป่าลึกพระอินทร์ต้องหยุดชะงักลงกระทันหันหัวใจเต้นแรงราวกับถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็นท่านยืนอยู่เบื้องหน้าซากเจดีย์เก่าแก่ที่ทรุดโทรมจนแทบจะพังครืนลงมาโครงสร้างที่เคยสง่างามบัดนี้กลับกลายเป็นเศษอิฐที่แตกร้าวกระเบื้องสีเลือดหมูที่หลุดร่วงทับซ้อนกันเป็นชั้นปกคลุมด้วยเถาวัลย์สีดำคล้ำซึ่งเลื้อยพันราวกับเส้นเลือดมีชีวิตบางเส้นสั่นไหวช้าๆเหมือนกำลังหายใจหรือแอบกระซิบกันในภาษาที่มนุษย์ไม่อาจเข้าใจ ศาลาการเปรียญผุพังหลังคาถล่มครึ่งหนึ่งเปิดเผยให้เห็นท้องฟ้าสีเทาหม่นที่ถูกปกคลุมด้วยเมฆหนาแน่นลมเย็นกันโชกผ่านช่องว่างของไม้ผุๆกลิ่นใบไม้เน่าเปื่อยผสมกับกลิ่นอับชื้นของซากสิ่งมีชีวิตที่ตายมาเนิ่นนานลอยอบอวลไปทั่วบนพื้นโคลนเปียกชื้นปรากฏรอยเท้าขนาดมหึมาลึกลงไปในดินรอยนั้นกว้างกว่าฝ่ามือมนุษย์สิบเท่าปลายรอยมีรอยเล็บยาวคดงอราวกับกรงเล็บปีศาจที่ถูกตะไบด้วยความแค้นพระพุทธรูปเก่าแก่หน้าศาลาตั้งตระหง่านอย่างน่าสลดใบหน้าถูกกัดกร่อนจนเหลือเพียงครึ่งเดียวดวงตาข้างหนึ่งกลวงโบอย่างน่าขนลุกรอยแตกร้าวผ่าขวางกลางหน้าเหมือนร่องรอยของคำสาปใบหน้าที่ควรจะให้ความสงบกลับมอบแต่ความรู้สึกวังเวงและเศร้าหมองพระอินทร์นั่งลงหน้าพระพุทธรูปจุดตะเกียงเล็กๆและเริ่มสวดมนต์แผ่เมตตาเสียงสวดของท่านดังก้องสะท้อนอยู่ในอากาศเหมือนคลื่นเสียงที่กำลังไล่ล่าความมืดแต่ไม่นานนักลมแรงก็พัดมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยเปลวไฟของตะเกียงสั่นไหวอย่างรุนแรงราวกับจะถูกกลืนหายไปกับลมหายใจของปีศาจทันใดนั้นพระอินทร์รู้สึกถึงแรงกดที่หนักอึ้งราวกับภูเขาเลื่อนลงมากดบนบ่าท่านยังไม่ทันหันกลับเสียงหนึ่งก็ดังก้องขึ้นจากหลังเจดีย์เสียงนั้นเย็นเยียบทุ้มต่ำแหบแห้งและแฝงความหิวกระหายอันไม่มีที่สิ้นสุดโอยข้าหิวข้าต้องการบุญเสียงนั้นไม่ได้เพียงแค่ดังในอากาศแต่มันสั่นสะเทือนอยู่ในกระดูกของพระอินทร์ราวกับเกิดขึ้นจากใต้พื้นดินแล้วไหลลึกเข้าสู่ภายในร่างอย่างไม่มีทางหลบหนีท่านค่อยๆลืมตาขึ้นและสิ่งที่ปรากฏเบื้องหน้าก็คือสิ่งที่เลวร้ายและน่าสะพรึงที่สุดเท่าที่เคยพบผีเปรตมันสูงเกือบสิบเมตรร่างกายผอมแห้งจนเห็นกระดูกโผล่ทะลุใต้ผิวหนังสีเทาดำที่เน่าเปื่อยเป็นแผลฉีกขาดบางแห่งมีแมลงไต่ยั้วเยี้ยแขนและขายาวเกินมนุษย์ห้อยลงมาถึงพื้นราวกับกิ่งไม้แห้งดวงตากลวงโบสีแดงฉานเรืองแสงอยู่ท่ามกลางความมืดน้ำหนองสีเหลืองปนดำไหลเยิ้มจากเบ้าตาเปื้อนใบหน้าเหมือนน้ำตาแห่งนรกปากของมันกว้างฉีกถึงหูริมฝีปากขาดวิ่นจนเห็นฟันเขี้ยวแหลมคมเรียงเป็นแถวฟันเหล่านั้นเปื้อนคราบเลือดแห้งสีดำคล้ำส่งกลิ่นคาวลอยมาแตะปลายจมูกครั้งที่มันเปล่งเสียงเสียงกรอบกราบก็ดังออกมาจากลำคอเหมือนกระดูกเสียดสีกันในร่างที่ไม่มีเนื้อเหลือให้ประคอง ร่างของมันถูกห่อหุ้มด้วยหมอกควันสีดำข้นที่พวยพุ่งออกจากตัวอย่างต่อเนื่อง ราวกับเถ้ากระดูกที่ยังไม่อยู่ในกองเพลิงแห่งบาป ความเย็นและกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรง จนพระอินทร์ต้องกลั้นหายใจโดยไม่รู้ตัว เปรตยืนโงนเงนกลางหมอกที่หนาทึบมันเงยหน้าขึ้นร้องกึกก้อง เสียงสะเทือนจนพื้นดินสั่นสะท้าน ต้นไม้รอบวัดไหว เอ็นไปมาใบไม้ร่วงกราวลงมาเหมือนฝน ข้าต้องการบุญข้าทนทุกข์มานานนานเกินไป เสียงนั้นมิได้เข้าหูเพียงอย่างเดียว หากแต่ดังลั่นอยู่ภายในศีรษะของพระอินทร์ ดังก้องซ้ำๆจนใจแทบแตกทว่าท่านยังสงบนิ่งยกมือประนมแล้วกล่าวเสียงมั่นคง วิญญาณผู้ทุกข์ทรมานจงสงบเถิด บอกอาตมาว่าท่านต้องการสิ่งใด เปรตไม่ตอบ แต่มันก้าวเข้ามาใกล้ รอยเท้าทุกย่างเหยียบพื้น จนดินกระเด็นฝุ่นตลบ และกลิ่นเน่าเหม็นรุนแรงขึ้นราวกับมีซากศพนับร้อยเน่าค้างในแสงแดด มืออันยาวเหยียดของมันยื่นลงมาใกล้พระอินทร์ เล็บดำแหลมคมเกือบแตะพื้น ข้าจะเอาข้าจะเอา เสียงของมันแผ่วต่ำ แต่เต็มไปด้วยความหิวโหย และความเจ็บปวด น้ำลายสีดำหยดลงจากปากของมันกลายเป็นฟองฟู่เหมือนกรดกัดพื้นหินพระอินทร์นั่งลงอีกครั้ง หลับตาแน่นและเริ่มสวดปัตตานุโมทนามัย เพื่ออุทิศส่วนกุศลเสียงสวดของท่านแน่นหนักเปล่งก้องตัดผ่านความมืด คล้ายดาบแห่งธรรม เปรตก้มหน้าลงมา ดวงตากลวงโบอยู่ห่างจากพระอินทร์เพียงศอกเดียวและภายในเบ้าตานั้นมีเงาดำขยับวูบไหวเป็นภาพของชายชรา แต่งกายหรูหรานายทองเศรษฐีแห่งบ้านหนองขาม เมื่อสองร้อยปีก่อน เขานั่งอยู่ท่ามกลางกองทองคำจำนวนมาก แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยความโลภหวงแหนแม้แต่ลูกเมียก็ไม่มีวันได้แตะต้องทรัพย์สินของเขา ความตระหนี่ได้แปรเปลี่ยนเป็นโซ่ตรวนพันธนาการดวงวิญญาณ ให้ต้องเวียนว่ายเป็นเปรตทนทุกข์ด้วยความหิวโหยที่ไม่มีวันสิ้นสุด ทันใดนั้น เปรตร้องคำรามสุดเสียงยกมือทั้งสองขึ้น ทุบอกตัวเองเสียงกระดูกแตกดังลั่น ราวฟ้าผ่าหมอกควันสีดำระเบิดออกจากร่าง จนบดบังแสงตะเกียงจนสิ้น พระอินทร์รู้ในทันทีว่าการสวดมนต์เพียงลำพัง คงไม่เพียงพอท่านจำต้องหาทางปลดปล่อยวิญญาณดวงนี้ให้สิ้นจากพันธนาการ ท่านลุกขึ้นเดินกลับหมู่บ้านโดยไม่หันหลัง ชาวบ้านที่ได้ยินเรื่องราวจากพระอินทร์ต่างตกตะลึง หญิงชราผู้หนึ่งน้ำตาคลอ มันคือนายทองจริงๆ สมัยก่อนเขารวยมาก แต่ใจดำยิ่งกว่าก้อนหิน เขาทิ้งลูกแท้ๆ ให้หิวจนตาย ไม่แม้แต่จะให้น้ำสักหยด ตอนนี้เขาได้รับผลแห่งกรรมแล้ว ภายใต้คำแนะนำของพระอินทร์ชาวบ้านต่างรวมใจกันจัดพิธีกรรมใหญ่ในคืนวันเพ็ญ พระจันทร์กลมโตสาดแสงเงินนวลเหนือยอดไม้สูง เสียงจิ้งหรีดและกบเงียบหายไปจากป่าราวกับธรรมชาติเองก็หวาดกลัวต่อสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ลานหน้าวัดร้างถูกจัดเตรียมอย่างระมัดระวังพวกเขานำข้าวสารน้ำสะอาด อาหารแห้งดอกไม้ธูปเทียนและกระทงเล็กๆที่ใส่ข้าวสาร น้ำสะอาดอาหารแห้งมาวางเรียงกันเป็นรูปวงกลม ชาวบ้านแต่งชุดขาวจุดเทียนเรียงล้อมพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ลมหายใจกลายเป็นไอ ในอากาศเย็นเฉียบที่ไม่เหมือนคืนวันเพ็ญปกติ เหมือนบางสิ่งจากโลกอื่นกำลังเบียดแทรกเข้ามา ขณะที่พระอินทร์นำสวด เสียงบทมนต์ธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ดังสะท้อนทั่วผืนป่า คำสวดแต่ละคำแฝง พลังศักดิ์สิทธิ์สั่นสะเทือนเข้าไปถึงพื้นดินชาวบ้านหลายคนหลับตาแน่นบ้างน้ำตาไหลโดยไม่รู้สาเหตุบ้างกำมือแน่น ด้วยความกลัวเสียงกรีดแหลมแหลมดังแว่วมาเป็นระยะจากกลางป่า ราวกับวิญญาณเจ็บปวดกำลังกรีดร้องเงาดำสูงใหญ่เคลื่อนไหวอยู่ในเงามืดของต้นไม้ ก่อนจะหยุดนิ่งรอเวลา พระอินทร์กล่าวเสียงเรียบ เทข้าวสารเทน้ำสะอาดลงพื้นให้เป็นทาน แด่ผู้หิวโหย ทันทีที่ข้าวและน้ำกระทบพื้น เสียงโหยหวนของเปรตก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้กลับแผ่วลงทุ้มต่ำ เหมือนคนร้องไห้อย่างหมดแรง มันมาแล้ว ร่างสูงใหญ่นั้น ค่อยๆเดินออกมาจากม่านหมอกดำแห่งความมืด ทุกคนยืนนิ่งใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ร่างของเปรตผอมแห้ง จนเห็นซี่โครงยืดยาว แขนขาที่เคยลากไปตามพื้นบัดนี้สั่นระริก หมอกควันดำที่เคยห่อหุ้มเริ่มบางลงทีละชั้นทีละสาย เผยให้เห็นผิวหนังที่ปริแตก และรอยไม่เกรียมที่ยังแดงร้อนอยู่ใต้ผิว มันคุกเข่าลงช้าช้าหน้าพระอินทร์และชาวบ้าน น้ำตาสีดำข้นไหลอาบ แก้มที่เต็มไปด้วยรอยแผล เสียงของมันสั่นเครือ ข้าสำนึกแล้วข้าเห็นแล้ว ข้าผิด เสียงนั้นเต็มไปด้วยความสำนึกและความหวาดกลัวในชะตากรรมตนเอง พระอินทร์มองลึกเข้าไปใน ดวงตากลวงโบนั้นอีกครั้งและเห็นเพียงเปลวไฟแห่งกรรมที่กำลังมอดดับร่างของเปรตค่อยๆละลายกลายเป็นหมอกควันเบาบางลอยขึ้นสู่ฟ้าแล้วหายไปกับสายลมเย็นที่พัดผ่านทิ้งไว้เพียงความเงียบสงบอันน่าพิศวงก่อนที่ชาวบ้านกับพระอินทร์จะจากไปท่านหันไปมองเจดีย์เก่าและสิ่งหนึ่งก็สะดุดสายตาที่ฐานด้านหลังของเจดีย์ปรากฏรอยจารึกโบราณเป็นตราประทับลึกลับรูปสามเหลี่ยมหัวกลับมีดวงตาอยู่ตรงกลางล้อมด้วยอักขระโบราณที่เลือนรางแต่ยังคงความน่าขนลุกตราผนึกผีพระอินทร์พึมพำสีหน้าครุ่นคิดท่านเคยเห็นสัญลักษณ์เดียวกันนี้ที่วิหารร้างในกรุงเก่าเมืองอยุธยาบางทีเรื่องของนายทองอาจเป็นเพียงเศษเสี้ยวของคำสาปที่ยังไม่ได้ถูกคลี่คลายเช้าวันถัดมาที่ศาลากลางหมู่บ้านพระอินทร์เรียกชาวบ้านมา รวมตัวใต้ต้นโพใหญ่ท่านเทศนาช้าๆด้วยน้ำเสียงสงบนิ่งแต่ทุ้มลึกจนน่าฟังความทุกข์ของนายทองไม่ได้เกิดจากความตายแต่เกิดจากความโลภในยามมีชีวิตเขาเคยร่ำรวยมีทุกสิ่งที่โลกมอบให้แต่ไม่เคยให้ใครกลับสิ่งที่ยึดไว้กลับกลายเป็นโซ่ตรวนพันธนาการวิญญาณเขาให้ตกอยู่ในเปรตภูมิการให้นั้นไม่ได้ทำให้เราจนลงหากแต่ทำให้เราหลุดพ้นจากพันธะที่มองไม่เห็นท่านเงียบไปอึดใจแล้วมองหน้าชาวบ้านที่นั่งนิ่งราวต้องมนจงใช้ชีวิตด้วยเมตตาจงปล่อยวางจงทำบุญให้มากเพราะสิ่งที่เรากอดไว้อาจกลายเป็นบ่วงที่ลากเราลงนรกในภพหน้าชาวบ้านต่างหลั่งน้ำตาบ้างพนมมือแน่นด้วยความสำนึกในใจบางคนสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ยึดติดกับทรัพย์สินอีกต่อไปแววตาทุกคู่เปลี่ยนไปราวกับได้มองเห็นนรกผ่านร่างของนายทองแล้ว ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามด้วยนะ